มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมี งานใหญ่ระดับโลกเลยเป็นพิธี
อืม
เสกสมรสนะครับระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่นะครับพระชนมายุ 33 ชันษาเป็นพระราชนัดดาในสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 องค์ประมุขแห่งเครือจักรภพนะฮะแล้วก็เป็นพระรถองค์เล็กในเจ้าฟ้าชายชาลมกุฎราชกุมารและเจ้าหญิงไดอาน่าเจ้าหญิงแห่งเวลส์ผู้ล่วงลับนะครับเป็น
ครับผม อืม ครับผม
งานเสกสมรสกับนางสาวเมแกนมาร์เคิล อายุ 36 ปีเป็นดาราสาวฮอลลีวูดเป็นแม่ม่ายนะฮะก็
มากกว่า 3ปี
แต่งกันนะฮะเสกสมรสกันที่พระราชวังวินเซอร์ซึ่งเป็นพระสถานใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในโลกในแคว้นเบิร์กเชียร์ห่างจากกรุงลอนดอนประมาณสัก
ครับผม
34 กิโลเมตรเนี่ยนะฮะ
อืม
นี่ฮะ เจ้าสาวของเราเนี่ยนะครับอยู่ในชุดจีวังซี่นะครับแล้วก็เนี่ยฮะ โดยเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยเป็นรัชทายาทลำดับที่6นะครับแล้วก็
อืม
ระหว่างในพิธีเนี่ยฮะเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแคนมาร์เกิลเนี่ยก็แลกเปลี่ยนคำสัญญาต่อกันแล้วก็สวมพระธรรมรงค์ให้แก่กันนะครับนี่ฮะจากนั้นนะฮะสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2ก็สถาปนาเจ้าชายแฮร์รี่เป็นดยุคแห่งซักเซสส่วนมาร์เคิลก็ได้รับการสถาปนาเป็นดัชเชสแห่งซักเซสซึ่งมีผลทันทีนะครับแล้วก็เสร็จพิธีแล้วนะทั้งคู่ก็ประทับรถม้าพระที่นั่งเสด็จไปรอบเมืองวินเซอร์ใช้เวลาประมาณ30นาทีเขาก็ประเมินกันว่ามีประชาชนเฝ้ารอชมพระบารมีสองข้างทางประมาณ
อืม ดัชเชส ครับผม
100,000 คน
อื
นะฮะเราเล่าประวัติคร่าวๆแล้วกันนะฮะเจ้าชายแฮร์รี่ประสูติ15
ม
กันยายน 2527 นะครับเป็นพระโอรสองค์เล็กนะฮะในเจ้าฟ้าชายชาลและเจ้าหญิงไดอาน่านะครับนี่ฮะแล้วก็
อืม
ทรงจบการศึกษาด้านการทหารทรงเข้าร่วมปฏิบัติการภารกิจที่อัฟกานิสถานเมื่อปี
อืม
50 ถึง 51 แต่ว่าต้องยุติภารกิจเนื่องจากว่านิตยสารของออสเตรเลียไปเปิดเผยว่าพระองค์ทรงร่วมปฏิบัติการ
อ๋อครับผม
เพื่อความปลอดภัยนะฮะ จากนั้นนะฮะก็ทรงกลับร่วมกับกองทัพอากาศกลับไปสมรภูมิอัฟกานิสถานอีกครั้งในปี 52 ถึง 56 แสดงเห็นว่าท่านชอบเรื่องเกี่ยวกับการทหารมากแล้วก็ไม่กลัวเป็นชายชาติทหารที่แท้จริงนะฮะแล้วก็ทรงมั่นกับเมแคนมาร์เกิลนะฮะเมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับ อ่า ครับผม อืม
27 พฤศจิกายน จากนั้นมานะฮะมาร์เคิลก็เป็นผู้หญิงที่ถูกจับตามองทั่วโลกมากที่สุดคนหนึ่ง
ใช่
มาร์เคิลนี่เกิดวันที่ 4 สิงหาคม 2524 อายุมากกว่าเจ้าชาย
สามสามปี
3 ปีนะฮะเกิดที่นครลอสแองเจลิสที่อเมริกาครับผมเป็นบุตรสาวของนายโทมัสและนางโดเลียมาร์เคิลนะครับเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันนะฮะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์นด้านศิลปะการแสดงและนานาชาติศึกษาแล้วก็มา
อืมสหรัฐอืม อืม
แสดงเข้าวงการแสดงในฮอลลีวูดนะฮะแล้วก็ นอกจากงานบันเทิงเนี่ยนะก็ยังทำงานด้านมนุษยธรรมและสถานภาพสตรีจนได้รับการคัดเลือกจากนิตยสารไทม์ให้เป็น1 ใน 100 คนที่ทรงอิทธิพลของโลก
อืม
นะฮะแล้วก็ชีวิตส่วนตัวของมาร์เคิลเนี่ยผ่านการแต่งงานไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับกับจากนายเทเวอร์เอลเกสันเป็นผู้สร้างภาพยนตร์นะครับแต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน2 ปีก็หย่าร้างกันนะครับ
อืม
ทั้งคู่นะฮะพบกันครั้งแรกเมื่อปี 2559 ผ่านเพื่อนสนิท นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสานความสัมพันธ์ครับเจ้าชายแฮร์รี่แหมตามสไตล์หนุ่มโสดฮะ
อืม
ชวนนักแสดงสาวไปประเทศบอตสวานาร่วมกัน5วันความรักเกิดขึ้นที่นั่นฮะ เจ้าชายแฮร์รี่ทรงคุกเข่าขอมาเคิลแต่งงานในห้องครัวของพระตำหนักเคลซิงตันนะฮะระหว่างช่วยกันทำไก่อบนะฮะแล้วก็มาเคิลบอกว่าเป็นเวลาที่ประทับใจที่สุดและแน่นอนครับเธอได้ตอบตกลงเจ้าชาย